เฮ้ยเฮ้ยเฮียจะครบแล้วไปตามลูกตามหลานมาดิเร็ว
อีก็
คนเข้าประเทศมาหน่อยตามคนเข้าประเทศมาหน่อย
เว้ยเขาแจกอะไรอ่ะพี่หลับ
สิบสองคน
พี่ซอ
แจก box set อะไรตีอาวุธอะไรไม่รู้เขาอะ
เออ
อย่าบอกนะเซตตีบูปิ้นอะ
คนเลยเฮ้ย
ถ้าเซตตีบูปินก็โอ้โห
เออถ้าได้ตี
ไม่แต่แต่พี่ว่าพรุ่งนี้ต้องเปิดเก้าร้อยเว้ยเพราะว่าคนน่าจะเยอะกว่านี้อีกคนคูณสองด้วยไงวันศุกร์ด้วยเด็กมันเด็กมันหยุดเรียนด้วย เราว่างกี่สล็อตวะพี่หลำตอนเนี้ย
อ๋อ
อืมตอนเนี้ยที่ว่าง
เรามีสิบแปด
อ๋อคือว่างว่างสองใช่ไหมถ้าสมมติจะเอาจะเอาผ่านกับมอนพักก็จะเป็นสี่
เออก็เป็นสี่
อ๋อแล้วพี่โมโหว่าไง
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาเล่นได้อะ
อืมงั้นเดี๋ยวรอดูก่อนอยากอยาก
เฮ้ยเดี๋ยวเรียกมาคุยไหม
ผมอยากอยากได้แบบว่าไม่รู้อ่ะเพราะว่าอัดที่นู่นต้องต้องถามเขาเขาจะไหวไหมแต่ว่าที่นู่นก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกที่ดาวอ่ะ
ใช่ใช่แต่ว่าเขาบอกว่าเขาฟาร์มที่นู่นด้วยเขาเหมือนเขาเสียดายบัตรเขาเปิดบัตร
เข้าใจเข้าใจ ยังไงวะ
แก๊งอะไรอ่ะพี่ซอ
สูตรอะไรอ่ะสูตรเทาเหรอเทาเทาไหมมันดำอย่างนั้นวะ
วอเตอร์หาย
สูตรดำทำไมเขาดูมันสูตรสูตรดำเข้มนะดำด้านบ้านเนี้ย
เทาน้ำเทา
เทาเดียวโน
ไม่มันเหมือนดำด้านเลยอ่ะมันมันดูเข้มเกินอ่ะ
มันอ่านว่าอะไรอ่ะ
มันสีเดียวกับโนซอฟที่ตอนมาไล่สีเรา
อ่ะ
ยู เอฟ โอ
ยู เอฟ
เหนื่อยเนื้อน้องเสีย
ไม่ไม่ดำไปเลยวะ
เดี๋ยวเล่นเล่นในดรอปเสร็จแล้วรวมแลนนะไปจบแคป
ผมต้องไปด้วยไหมนี่
ไปหมดเลยไปหมดเลย
โอเคโอเคได้
จุดแตกแล้ววันนี้มีคนโพสต์จุดลงทวิตอ่ะ
โอ้โห ตำรวจสิบแปด
จะลงไหม
ยังเปิดไม่ได้เว้ยรอรอรอเลยนี่
มันมันมันแค่เปิดใช่ปะแต่ไม่ได้ดีน็อกซี่ไม่มาแล้วว่ะเฮียหย่องแล้วจัดอ่ะ สงสัยไปเล่นลูกห้ามั้งไปติ่มเล่นลูกห้ามั้งกูรู้ว่าเนี่ย
เออใช่ใช่ไปเล่นลูกห้าเอ้ยแต่ถ้าเรา ลูกนี้ทันไปลูกห้าได้เลยนะ
ลูกห้าอยู่
ลงไปเช็คแค่คนเดียวพอพี่หลำลงไปคนเดียวก็ไปก่อนก็ได้พี่ไป
ลูกห้าอยู่นู่น ซอที่ผมมาร์กอะ อยู่
โอ้โห
องุ่นอยู่สามแยกโพซิดอน
วีเลยอ่ะ
มีคนมาสอดแนมนะมีคนมาสอดแนมนะ
มีมา
อืมของเรือๆเลยเพน
น็อกซี่น็อกซี่
เกาะเย้
นะเขามา
มาว่ะไอ้เหี้ย
มานะ
มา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 เต็มลงเต็มลงเต็มลงนะ
แล้ววันมาจ่อตรงเราลงนะ
ให้ลงก็ได้พี่ซอ
เราเตรียมเราเตรียม
ทำไมเขามาน้อยจังอะ
อย่าเพิ่งลงนะจนกว่าพี่จะบอกลงนะ มันไม่กล้าหรอกกี่วิพี่ลำ
แปดสิบ
อะไรอีกแปดสิบวิใช่ปะ
สาม
มาลงเลยก็ได้มาลงไปเลยลงไปเลยออนตรงกลางเลยมา
ใช่น็อกซี่บ้านหรือสีม่วงอ่ะ
สีม่วงจากอะไรซาลาเปาเหรอ รอรอเขาดันมารอเขาดันมา เย็ด
ลงมาพึ่ง
เฮียอยากลองอ่ะสงสัยอยากลองมึงเนี่ย
เวลาฆ่าตายบอกตายอย่างเงี้ยมันโดน
เลยไหม
ไม่โดนไม่โดน
ไม่ได้ไม่ได้รีบเคลียร์ได้บ้าง
เดี๋ยวแก๊งอื่นมาเล่นเดี๋ยวแก๊ง
ไปบ้านเขาเลยชุบ
ไปเลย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 ไปดันเลยมึงดันไปเลยมึงดันไปเลยมึงดันไปเลย
ชุบบ้านเขา มึงชุบบ้านเขาเลยมึงชุบ
ว้า ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เพื่อนเล่นเพื่อนเยอะยัดเยอะ
มึงฆ่ามัน
ยัดไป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 ตายตายยัดยัดอีกยัดอีก
สวยสวยน้อง
สวยสวยสวย
อย่าอย่าอย่านัวเยอะจะหมดแล้วอย่านัวเยอะอย่านัวเยอะอย่านัวเยอะเดี๋ยวแทงกันเอง
พี่อย่านัวเยอะพี่อย่านัวเยอะ
แทงกันเองมึงแทงกันเองน้อง
เขาตายเยอะมากเขาไม่ชุบเขาไม่ชุบ
เฮ้ย
ทีบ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 
สวย
สวย
สวยน้อง
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
เราไอ้ปล่อยเลยเล่นสองคนพอที่เราออกมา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 
ทีบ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 
ทีบคนนึง เขาลำอยู่ยัดเลยยัดเลยน้องยัดเลยรอรอรอตัวเขายืนรอตัวเขายืนรอตัวเขายืน ตาย
สวยเพนกวินจะกลับมาจัด
ไม่เกิดไม่เกิดไม่เกิด ผิดคาดหรอไม่ใช่น็อกซี่วะเฮีย แก๊งแก๊งใหม่ น็อกซี่มันหายหัวไปไหนวะ
เออไปเล่นลูกห้า ไปกดเฮียอะไรเต็มเลย
ไปลูกอื่นไม่ได้หรือไม่
อยู่ใกล้ๆ
รอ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 
เอาไงสักกี่เปอร์เซ็นต์ไปลูกลูกเขียวว่าแบ่งกันไปดิ
ผมว่าสามสิบสี่สิบ
คันซอไปนั่งสองเลยถ้าจะลูกเอาลูกเขียว
ไม่ละไอ้ละนั่งกับผมอยู่พี่
ไปชุบเขาคนนึงก็ได้นะได้เก็บเสร็จอ่ะ
ไม่มีหมออยู่ดิมีหมออยู่ไม่ต้องไม่ต้องมีหมออยู่
มีหมออยู่
เอาจอดรถเลยไอ้ละ รอรอรอมันจบรอมันจบก่อนดีกว่ารอมันจบก่อนค่อยขึ้น
เออเรามันจบ
กี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่
สี่สิบห้า
โอ้โห
เราไปก่อนไม่ได้เราเพื่อนกันอยู่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลัวมันจะอันนี้ดิ
ไม่ไม่ตอนนี้ตอนนี้ซอเซตคนรอก็ได้นะครับ
มี อ่ามีผมมีละมีมีใครอีกไหมขอของเต็มเต็มนะของเต็มเต็มอ่ะเกาะเยอะ
ๆเบต้าไปเบต้าจีเบต้าจี
เบต้าจี
เบต้าจี
ขออีกคนนึง
ใครไป
ตัวตึง
เออมี
ผมผมผมอยากเล่น
ขอถึงไวๆนะไอมอนก็ได้
ไปไอมอนไปไอมอนไปไปไปอ่ะ
รอรอก่อนรอรอก่อนรอก่อนรอรอเก็บก่อนรอเก็บก่อน
แรงไง
อุ้มกันไปก็ได้นะมึงอุ้มกันไปได้นะอุ้มอุ้มมึงสักสี่คนไปก็ได้มึงอุ้มมึงอุ้มไซมอนไป
อุ้มได้เหรอ
อุ้มอุ้มได้
ไปเลยไปเลย
อีกคนนึงใครจะไปใครจะไปคนนึงกูจะได้อุ้ม
มันมีรถแรงอยู่พี่รถแจกรถแจก
โอเคโอเคโอเค
รถคันปุ๊ก
รอก่อนไหมรอก่อนไหมรอก่อนไหมไอ้ดอกมันยังไม่จบอ่ะไอ้ดอกมันยังไม่จบอ่ะ
ขึ้นมาแล้ว
ไปเลย
อุ้มเล่นได้เหรออุ้มแล้วรถมันโยกนะพี่ซอ
ไปดิไปดิไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พอดีเลยพร้อมกันเลย
ไอ้ขอมไปมึงจะไปด้วยเหรอ
ใช่พี่ขาดไหม
เอาดิเอาขอบไปดิเอาขอบไปดิ
เฮียไม่ได้ไม่ได้มันอันนี้มันแบกไอ้เพิ่ง
ต้องแบกพี่ซอ
ท่าว่ายอะน้องที่มันว่ายบนหัว
ไอ้เฮียไม่ได้ว่ะมึงมึงไปเฮีย
ไปพี่หลำไง
ไปกับพี่หลำก็ได้ไปกับพี่หลำก็ได้
โอเคพี่โอเคถ้าไม่ถึงก่อนก็ได้
ไม่อยู่
รัดเข่าไป
มึงไปดูดิน็อกซี่อ่ะมึงไปดูดิน็อกซี่มันเล่นลูกนั้นหรือเปล่ามึงไปเยาะเย้ยมันดิไม่ถ้าเราได้สองลูกนี่คือเราอิ่มเลยนะ
เอ้ยของ
เราเริ่มมาแล้วพี่ซอ
คนขับรถไปเลยคนนึงอ่ะ
ใครจะ
เขียวว่า
หน้าเนี่ย
นี่ขนาดสิบเจ็ดสล็อตนั่นเนี่ยถ้ายี่สิบใครจะไหวอ่ะโทษโทษโทษครับ
ใครไป
มาด้วยกันอ่ะพี่
เดินไปทั้งคู่เลยนะน้องนั่นอ่ะ
โอเคพี่
เอ้ยงัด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 ร้านคอตี้ห้าใช่ปะจริงๆไปงัดก็ดีนะมันได้ไวบงไวเบด้วยอ่ะลองลองจับจับกลุ่มไปลองจับจับอะไรไปดูก็ได้นะ
มันแล้วมันมีเลขอะไรบอกบ้านหรือเราต้องเป็น
ตอนนี้น่าจะยังไม่มีบอกครับ
แค่พวกพี่เล่นนะ
ยากอยู่นะ
วิเฮียอีกห้าคนอีกห้าคน
ซอตรงนี้ว่ะพี่ทางนี้เหรอ
น็อกซี่เริ่มแผ่วแล้วเฮียแล้วยิ่งถ้ากาชามาอีกโหยุบแล้วมั้งเนี่ยผมว่าดูทรงแล้วน่าจะยุบหนีอ่ะได้แต่มีตีแต่ปากอ่ะพวกเนี้ย
เลยโค้งเฉย
บอกแล้วอย่าให้ใส่สูทขาวพลังมาดิอย่างนี้
โคตรแรงอะพี่ซอ
บอกว่าต้องแรงอย่างนี้รถคันละสามล้านเออ
แต่งอะไรไปบ้างเนี่ย
น่าจะลิฟต์มั้งลิฟต์มี
เทอร์โบปะ
ใช่มี
ต้องเทอร์โบกับเครื่อง
แก้มแก้มก็มีแดงนิดหน่อย
ไม่ใช่คนละแต่งแต่งรถดิ
ถึงยังถึงยังถึงแล้วนะนี่ถึงแล้วนะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
นี่ไอผมผมกระลัดถึงแล้วนะเหลือเหลือน็อกซี่น็อกซี่น็อกซี่มามามาเลยวะ
มันกำลังไป
กูถึงแล้วกูลงนะน็อกซี่มันเก็บอยู่รีบมา
ไปดูได้ปะ
มาก่อนเลยเราก่อนเลยเรา
ยื้อก่อนยื้อก่อนเล่นลงไป
เฮ้ยยื้อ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 ดิละยื้อดิละละละยื้อละละไอ้ละมึงยื้อไอ้ละไอ้ละ
ใส่หมดดิใส่หมดดิใส่หมดดิ
ไอ้เหี้ยละไอ้สัตว์
ไอ้สวย
อะไรอ่ะละคุยเอ้ยกูบอกเล่นยื้อเล่นยื้อไอ้สัตว์กูบอกเล่นยื้อเล่นยื้อแม่งลงไปใส่ไอ้เหี้ยอีเอ้ยมึงกลับไปเลี้ยงไก่เลยไปไอ้เหี้ยละไป ครบแล้วปะสามคนครบละ
ดีเกินห้าคน XD เกินห้าคนออกไปดิออกไปดิออกไปดิ
เฮ้ยกี่คนแล้วอ่ะ
เกินห้าคนแล้วอ่ะพี่
ออกไปออกไปเกินเกินห้าคนฮัลโหลอย่าเพิ่งชุบดินับใครจะเล่นนับนับดิใครจะเล่น
ที่อะไรอ่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
กูว่าแล้วต้องมีปัญหาเรื่องคนเกิน
โคอย่าเพิ่งแทงเขาอย่าเพิ่งแทงเขาโคฟังไม่ฟังเลยว่าน้อง
เด็กดีดิว่าเขาเกินแน่นับศพเด็กดี
ห้าคน
กูว่าแล้วต้องมีคนเกิน
ตรงนี้สามอีกสองคนน้อง
โอ้ข่วย
เฮ้ยมึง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 นับศพ XD ดิเขาเกินไหมเนี่ย
เกินเกินแล้วเกินแล้วพอพอพอ
ครบแล้วครบแล้ว
ไม่ไม่เมื่อกี้เขาจะออกให้แต่ผมไปแทงเขาไม่เป็นไรพี่
มีมีชุดดำชุดดำดีชุดดำดีน้องชุดดำดีชุดดำดี
เอ้ยมาดิมาดิ
แทงเลยมึงแทงให้หมด
เชียร์น็อกซี่เดี๋ยวนี้เขาไม่เล่น airdrop ลูกห้าแล้วเหรอวะเขามาคุมแล้วเหรอลูกห้า <laughs> ลูกนัวไม่ไหวแล้วเหรอแต่จริงๆผมผมอยากให้ลูกเขียวไม่อยากให้ลูกเขียวแก๊งห้ามยุ่งไปเลยอะจริงๆนะควรให้เป็นลูกของประชาชนไปเลยอะไม่งั้นสุดท้ายแล้วมันมันไม่ active มามันก็ไม่เล่นแต่ลูกห้าก็ได้ว่าวะของมันก็เท่ากันอะ
ไม่ต้องไล่ปล่อยเลย
เสียของน้อยกว่าอีกอะพูดตรงเลย
ไอไอไอชุดดำมันเกิดได้ไงวะ
เออมันเกิดได้ไงวะมันมันมันครบห้าแล้ว
ชุดดำชุดดำเขาแบบออกเขาบอกออกแล้วนะเขาเล่นไม่ได้นะเสียเสียของโคตรน้อยอ่ะลูกเนี้ยโคตรน้อยเลยอ่ะ
มันมันมันหัวหมอเกินอ่ะไอ้เชี่ยไม่เล่นลูกไม่เล่นไม่เล่นลูกปกติแล้วมาเล่นลูกนี้แทน
แต่ว่าเราเราเราเล่นเยอะจัดเลยนะเราแบบสัตว์ตุกแกงเลยแต่แบบเสียเสียแบบแค่สองตัวเอง
คืออะไรวะเนี่ยพี่พี่
เขาเข้ามาเอาเพื่อน
เสร็จยังเสร็จยังบอกบอกห้ามอุ้มศพไม่ใช่เหรอวะจะเสร็จยังชุบมางั้นนะสวัสดีพี่ชายมาทำอะไรเนี่ยนะมาทำอะไรเนี่ยมาทำอะไรเนี่ยพี่ชาย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้น็อกซี่หนีไปเล่น airdrop ประชาชนแล้วเหรอเพิ่งรู้
ไม่ไม่ครับมีคนไม่พอครับต้องเรียกแค่ห้าคน
หนีไปเล่นลูกนี้แล้วเหรอไม่กากจังอ่ะอ่อนจังเลย
ลูกนี้ลูกนี้มันห้าคนนะพี่ซอ
นั่นแหละก็ขนาดนั้นเลยเหรอวะยุบไหมขนาดนี้แล้วอ่ะ
ไม่เอาครับไม่ยุบครับทำไมหรอ
อืมเดี๋ยวนี้มักน้อยเนาะไม่เล่น airdrop ลูกห้าคนอ่ะ
ก็ของมันเท่ากันเนี่ยพี่พวกผมพวกผมฉลาดพี่ของมันเท่ากัน
ได้ฟรีไปแล้วอะไรอีกครับบริษัท
ไม่ก็ผมสงสัยไงอยู่ๆน็อกซี่มาโดยตลอดทำไมอยู่ๆวันนี้หายดอกไม่มาเลยอ๋อมาอยู่ลูกห้าคนนี้เองสงสัยมาไม่ไหวแล้ว
ผมก็อยากเปลี่ยน feel บ้างไง
สงสัยไม่ไหวแล้วลูกลูกคนคบไม่ไหวไงไม่ไหวกับผมไง
เมื่อกี้ผมไม่ได้ยินเสียงใครเลยว่ะโอ้ผมดับปะวะ
เฮ้ยรถแซงอะรถพอดีรถแรงเกินอะโทษทีว่ะ
รถแรงครับโทษทีโทษทีรถแรง เมื่อกี้ผมไม่ได้ยินเสียงใครเลยว่ะ
กูกูบอกอยู่ว่ามึงเล่นยื้อก่อนไอ้เหี้ย
ไม่คือผมไปผมแบบไม่ได้ยินเสียงใครเลย
โหมึงเข้าไปมึงมึงไปโดนเหมือนมึงโดนปลามึงลุมกัดอะเมื่อกี้ กูบอกให้แบบเออยื้อก่อนยื้อก่อนมึงแม่งแทนที่จะโดดจุกรถจุกอะไรรอเพื่อนไปก่อนกลายเป็นกูโดนตายไปด้วยเลยไปอุ้มมึงชุบเนี่ย
ที่ผมแม่งตัวแม่งใส่
น้องไม่รู้ความเลยอะ ไม่ตายเลื่อนไม่ว่านะตายโดนเมย์อีก
ไปจบแคป
จริงๆควรไปเสนอนะไอ้ลูกไอ้ลูกเนี้ยมัน ไอ้ดอกไอ้ดอกห้าคนมัน ไม่รู้อ่ะ อยากให้แก๊งอยากให้แก๊งมาเล่นเล่นลูกแก๊งนัวๆไปเลยแก๊งก็ส่วนแก๊งประชาชนส่วนประชาชนไปเลยสุดท้ายแล้วเขาเปิดให้ประชาชนเล่นได้อะแม่งแก๊งก็ได้อยู่ดีอ่ะ
ถามลองถามเขาดิ
ในที่ถามมาแล้วเขาบอกมาอย่างนั้นมาดิ
วันนั้นที่ถามแก๊งมาน้อยไงแต่วันนี้มันเปลี่ยนแก๊งเลย เขาเปลี่ยน แอร์ดอกเขียวลูกลูกมันควรได้ของถูกน้อยกว่าเราอยู่เว้ยเอาไว้เป็นประชาชน
กันได้เท่ากันได้เท่ากัน
มีเขามีคน น่าน่าทำเป็นลูกประชาชนไปเลยถ้าจะทำอ่ะ ลูกเขียวอ่ะ กูเห็นที่มาเล่นระดับลูกประชาชนมีแต่แก๊งทั้งนั้นเลยประชาชนจริงมีอยู่แค่หนึ่งหนึ่งคนอยู่หนึ่งตี้สองตี้เอง กับใครวะรวมไหนนะรวมแรงใช่ปะ
ไปรวมแรง
ไอ้น้ำมันหมดอีกแล้วน้ำมันมันหมดไวจังวะ
เหลือหกสิบห้าไม่ใช่เหรอครับ
เออมัน ไอ้นี่ ภาพมันไม่ตรงกัน
น้ำมันประเทศนี้อย่างแพง
วิไปตามลูกตามหลานมาดีอีกเจ็ดคนเนี่ย เฮ้ยอีกเจ็ดคนมึงไปตามคนรู้จักเข้ามาดี